สวัสดีค่ะ นี่เพื่อนเราเองชื่อวาวา วาวาเป็นคนค่อนข้างเก็บตัว ไม่ค่อยกล้าคุยกับใครก่อน เวลาที่คนอื่นเข้ามาคุยด้วยก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง วาวาเป็นคนเรียนเก่งนะคะ และเวลาสอบทีไรเนี่ยวาวาได้ที่หนึ่งตลอดเลย แต่ว่าทำไมกันนะ ทำไมวาวาถึงไม่มีเพื่อน ทุกคนก็คงจะสงสัยนะคะ ว่าเราไม่ใช่เพื่อนวาวาหรอ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ความจริงแล้วเรากับวาวาไม่ได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกนะคะ แต่เพราะตอนนั้นเราเห็นวาวานั่งอยู่คนเดียว เราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นเพื่อนกับคนนี้จังเลย แต่ไม่ใช่ว่าวาวาจะไม่ได้เข้าหาคนอื่นก่อนตลอดนะคะ เพราะว่าวาวาก็อยากมีเพื่อนเหมือนกัน
แกทำอะไรอยู่อะ เราขอเล่นได้ไหม
แต่ที่ทุกคนทำแบบนี้กับวาวาก็เป็นเพราะว่า
วาวา วาวา วาวา
เราได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่เรามีเข้าไปทักวาวา แล้วเราก็ได้ทำความรู้จักกัน และหลังจากที่เราได้คุยกันเราก็ได้พบว่าวาวาไม่ได้เป็นเหมือนที่คนอื่นเขานินทากันเลย เพราะพวกนั้นพยายามปล่อยข่าวเสียหาย และหาวิธีต่างๆนานาเพื่อที่จะบูลลี่วาวาทำให้วาวารู้สึกเสีย self มากที่สุด จนฉันคิดว่าฉันควรจะทำอะไรสักอย่าง ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมในโรงเรียน และทำให้คนเหล่านี้หมดไป ครูนัทคะมีเอกสารให้ครูเซ็นค่ะ
ได้จ้า
เฮ้ย มาดูนี่ดิ
เนี่ยตัว S มันหลักก็คือตัว
แล้วกันบ้านถามยัง
เออเนี่ย
คือแบบพวกแกรู้ปะเรื่องที่มีคนแฉวาวาเรื่องไม่จริงนะเว้ยเนี่ยดูดิมีคนออกมาบอกอะแถมมีคนตั้งกลุ่มบูลลี่วาวาด้วย
เออแต่เราก็เคยได้ยินอยู่นะว่าแบบเขาพูดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะ
เนี่ยดูดิ
เออใช่
แต่ถ้าอย่างนี้เราก็ควรไปขอโทษวาวาไหม เพราะเราก็เคยทำไม่ดีกับวาวาไว้นะ
ที่เราเมินวาวากัน
อืม
งั้นเราไปขอโทษวาวากันว่า
อืมกูว่า
ดีนะ
อืม
วาวาคือว่าพวกเราขอโทษนะที่ก่อนหน้านี้เคยเมินแล้วก็ทำไม่ดีกับวาวา
ไม่เป็นไรเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
แล้วหลังจากนี้เรามาเป็นเพื่อนกันนะวาวา
ได้
และนอกจากธรรมนูญนี้ การบูลลี่กันผ่านสื่อออนไลน์หรือว่าต่อหน้าล้วนแล้วแต่เป็นความผิดทั้งสิ้น ดังนั้นจะถูกหักคะแนนในระบบ ซึ่งความประพฤติผิดนี้ก็ยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน
หนึ่งสอง
ฟิสิกส์เรื่องล่าสุด ไม่กลัวมึงให้กูคนเดียวก็พอเอาอะไรอะไรล่ะ
ที่เรามาตีข้างบนแล้วมันยืนตรงบันไดข้างบน